สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาวาดรูปอะไรดีกันครับ วาดรูปตัวอะไรดีคิด เอา วาดรูป puppet กันครับโอเคครับเราก็มาจะเริ่มวาดกันเลยนะครับ โอเคครับอย่าไปสนใจเสียงเพลงข้างนอกครับ เปลี่ยนสีกัน
มาวันนี้ไม่มี
เรียง ค่อยๆร่างครับ
ต้อง
ผมวาดรูปไม่ค่อยสวยครับ แต่ก็จะมาวาดนะครับ ภาพที่ผมวาดไม่เคยสวยครับ
ที่
เนี่ยแล้วเราก็จากนั้นก็วาดตาม ผมจะใช้ เส้นดินสอเพียง 2.7 ครับ ไม่รู้หลักว่าเท่าไหร่ครับไม่รู้ 2.7 มิลลิเมตรหรือว่าเซนติเมตรน่าจะมิลลิเมตรมากกว่านะครับ จากนั้นก็วาดป่าครับป่านี่ง่ายๆครับ เส้นปื๊ดไปเลยโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่
สายทางไม่เปลี่ยนแปลง จาก ไรแรงกับแรงเลือด
โอเคครับจากนั้นก็
น้ำใจน้อง ทำที่มอง
โอ้โห วาดอยู่ดีๆนะ
มาวันนี้ไม่มีพา ไม่มา ต้องฟันฝ่า ผ่านคนนี้ จาก
ผมว่าผมน่าจะระบายสีทันนะครับ เพราะผมเทสีได้อย่างรวดเร็วครับ ที่วาดรูปนี้นะผมก็ได้ข้อมูลที่วาดรูปมาจากช่อง MKC ครับ ก็ฝากให้ไปกดไลค์เขาด้วยครับ กดไลค์และ Subscribe ให้กับช่อง MKC แต่อย่าลืมช่องผมด้วยนะ สำคัญนะครับช่อง
แนะนำมา
แล้ว ช่อง MKC นะผมจะให้ เว็บไว้ข้างล่างคลิปนะ ถ้าจะติดตามช่อง MKC นะ ก็ผ่านไปเวลา3 นาที โอ้โห ผมว่าแอปวาดรูปนี่ก็เยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ แอปวาดรูปนี้ อย่างดีเลยครับ มีการย้อนอะไรด้วยครับเพื่อผิดได้ย้อนไปวาดใหม่ครับ ก็เป็นแอปที่ดีครับ ควรหากันโหลดนะครับ แล้วอ๋อ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมจะเขียนเว็บโหลดไว้ข้างล่างนะครับ โอเคครับผมก็วาดเสร็จสักทีนะครับ หลังจากวาดมานานครับ โอเค โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะรอสักพัก โอเคครับนี่ก็4 นาทีครับเห็นไหมครับผมวาดเร็วนะครับ เมื่อกี้ยังวาดต่อยังวาดรูปไม่สวยเลยครับ
ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นรูปที่ใช้งานได้ ยอดเยี่ยมครับโอ้โห เอาใหม่ครับเอาใหม่ เมื่อกี้ก็วาดไปแล้วนี่เส้นไม่เข้ม โอเคครับ โอ้ย เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่มันหมายความว่าอะไร โอเคครับ โอ้โหมันมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับ
อ๋อ โอเคครับก็ได้มาแล้วกับภาพ วาริโอนิกครับ ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับผมว่า สำหรับคนอื่นไม่รู้แต่สำหรับผมก็ไม่ยากนะ จำเอาไว้นะครับว่า 2.7 คือน่าจะ ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับภาพนี้นะ โอ๊ย เริ่มละ6 นาทีอะ แล้วก็เอาสีชมพูมา เอาสีแดงครับสีแดงครับ sorry ครับ นี่ครับก็ได้มาแล้ว โอ๊ย หน้าแดง โอเคครับก็ได้มาแล้วนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็ต้องการสีนี้
ขออนุญาตนะครับผมไปทานยาวไป
โอ้โห นี่ก็เป็นวิธีการที่ง่ายๆครับ ก็เสร็จแล้วครับกับคลิปนี้โอ้7 นาทีแล้วครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมครับคลิปนี้นะครับกด
นี่ผมเอาไปดูนะครับ
subscribe ข้างล่างนะครับ ว่าสวยไหมล่ะ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้นะโอเคครับ